ห่างคุณธรรม
อืม
เรียกว่าคุณธรรมนี่ห่างไม่ได้
ครับ
ต้อง หมั่นไปหมั่นมาเสมอ
อืม
ถ้าคนไปพบปะกันเสมอเสมอเนี่ย
ครับ
ก็จะมีความคุ้นเคยกันมากขึ้นใช่ไหม
อืม
ถ้ากับคุณธรรม
ครับ
ก็ต้องมีการอ่านมีการ สนทนาธรรมบ่อยๆจึงจะไม่ห่างจากคุณธรรม
ครับ ครับพระคุณเจ้าจะเน้นคุณธรรมนะครับโดยเฉพาะกับเด็กเนี่ยหาที่เขาให้ศึกษาเริ่มต้นที่คุณธรรมเพราะฉะนั้นคุณธรรมเป็นพื้นถ้าคุณธรรมดีแล้วมันสามารถที่จะไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆต่อไปได้ด้วยนะครับ
เน้นคุณธรรม
ใช่
นี่น่าจะเป็นบทสรุปในช่วงเวลาที่เรามีจำกัดเท่านี้นะครับว่าเรานะครับทั้งคุณเจตสุภาเองทั้งพระมหาสุชาติธิยาโนเองนั้นเนี่ยนะครับท่านในฐานะที่ทั้งทางโลกและทางธรรมมาพูดคุยในวงเสวนากันในรายการนี้ประเด็นวันนี้นะครับทำให้เราได้รู้นะครับว่าเราต้องรู้ตัวตนของเรานะครับแล้วก็อาจจะใช้หลักวิปัสสนาในการพิจารณาตัวเองนะครับแล้วก็การที่จะปลูกฝังต้องการให้ลูกเป็นอย่างไรนั้นต้องประพฤติปฏิบัติให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างด้วยนะครับแล้วค่อยปลูกฝังกันโดยเฉพาะเริ่มต้นที่คุณธรรมนั่นเองนะครับอีกหลายสิ่งหลายอย่างเองที่ผมอาจจะสรุปในเวลานี้ไม่ได้แต่ท่านผู้ชมที่ชมตั้งแต่แรกก็คงจะได้ข้อคิดแล้วก็เลือกสรรอย่างที่ท่านพระมหาสุชาติธิยาโนได้บอกไว้ให้เลือกนำไปใช้ไปปฏิบัติไม่ต้องทั้งหมดก็ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแล้วนะครับวันนี้นมัสการกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระมหาสุชาติธิยาโนนะครับเปรียญธรรม9ประโยคอภิธรรมบัณฑิตเลขานุการสำนักเรียนวัดราชสิงขรเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงนมัสการขอบพระคุณครับและขอบพระคุณคุณเจตสุภาโพธิพิมพานนท์ครับท่านรองประธานกรรมการเบนซ์ทองหล่อนะครับที่ได้มาประกอบเพิ่มเติมกันทั้งฝ่าย
เจริญพร เจริญพร
ฆราวาสและบรรพชิตนะครับขอบพระคุณมากครับคุณเจตสุภาครับ
ขอบคุณค่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะ
ครับ และวันนี้รายการนี้แผ่นดินก็ต้องลาไปก่อนนะครับพระมหาสุชาติธิยาโนคุณเจตสุภาโพธิพิมพานนท์และผมชัยวัฒน์รัตนประสิทธิ์ลาไปก่อนครับและขอให้ท่านได้นำข้อคิดดีๆนี้นะครับไปปฏิบัติเริ่มตั้งแต่วันแม่แห่งชาตินี้เลยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกุศลอย่างมากทีเดียวครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ